ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังกัน ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะจ๊ะ ตอนที่ ห้าร้อยแปดสิบสี่ พื้นที่ตราบาปตะวันออก จางลั่วเฉินขมวดคิ้วน้อยๆแล้วกล่าวว่า นั่นไม่ใช่หมายความว่า ต่อให้เข้าใจในการแปลเปลี่ยน สามสิบหก ไร้แบบไร้ร่องรอย ก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากมายเหรอ เซียนกระบี่เสวียนจียิ้มแล้วกล่าวว่า การแปลเปลี่ยน สามสิบหก กลยุทธ์นั้น เดิมเป็นวิธีการที่อัศจรรย์อย่างหนึ่งเท่านั้น ไม่ใช่หลักสำคัญของการฝึกฝน แน่นอนว่าหากสามารถใช้ได้ดี ก็จะสามารถสร้างประโยชน์ได้มากมาย อย่างเช่นตอนนี้ หากเจ้าสามารถฝึกฝนศึกษาความรู้ในนั้นได้บ้างเล็กน้อย ก็สามารถเปลี่ยนไปเป็นคนอื่นได้ และสามารถใช้ร่างนั้นเข้าไปในเขตตราบาปตะวันออกได้ นี่ไม่ใช่ว่าจะปลอดภัยกว่าเลย นอกจากนี้ เจ้าเข้าใจฉบับที่สี่ของคัมภีร์ลึกลับซื่อจิ๋ว หากว่าสามารถฝึกฝนร่วมกันได้ ไม่แน่ว่าอาจจะสามารถทำให้การแปลเปลี่ยน สามสิบหก กลยุทธ์ยิ่งอัศจรรย์มากขึ้นไปอีก ในที่สุดจางลั่วเฉินก็เข้าใจว่า เพราะอะไรก่อนหน้านี้เซียนกระบี่เสวียนจีถึงได้ถ่ายทอดวิชา การแปลเปลี่ยน สามสิบหก ไร้แบบไร้ร่องรอยให้กับเขา เห็นอย่างนี้ก็รู้ว่า การแปลเปลี่ยน สามสิบหก ไร้แบบไร้ร่องรอยนั้น ไม่ใช่วิชาอะไรที่วิชามายาจะเทียบได้เลย ไม่เพียงแค่สามารถเปลี่ยนรูปร่างและหน้าตาของผู้ฝึกฝนได้เท่านั้น ยังสามารถเปลี่ยนกลิ่นไอบนร่างได้อีกด้วย ต่อให้เป็นเซียนก็ยากจะแยกแยะได้ จางลั่วเฉินคิดและเอาแหวนมิติออกมาวงหนึ่ง ส่งไปให้กับเซียนกระบี่เสวียนจีแล้วกล่าวว่า อาจารย์ ในด้านในของแหวนวงนี้มีคัมภีร์ลึกลับซื่อจิ๋วฉบับที่สี่คัดลอกเอาไว้ หากท่านได้ทำความเข้าใจมันบางทีอาจจะสามารถทำให้การแปลเปลี่ยน สามสิบหก กลยุทธ์ของอาจารย์ยอดเยี่ยมขึ้นก็ได้ เซียนกระบี่เสวียนจีไม่ได้ปฏิเสธ เขาเก็บแหวนมิติลงไปและกำชับอีกครั้งว่า การแปลเปลี่ยน สามสิบหก กลยุทธ์จะต้องใช้ปราณเซียนเข้ามาสนับสนุน ดังนั้นสามารถกล่าวได้ว่าเจ้าจะต้องฝึกฝนไปถึงขั้นที่สี่ของมังกรมัจฉาก่อน พอทะลวงชีพจรเซียนออกมาได้สายหนึ่งแล้ว ถึงตอนนั้นเจ้าก็จะสามารถเปลี่ยนลมปราณมาเป็นปราณเซียนได้ แน่นอนเจ้าก็ไม่ต้องทุ่มกับวิชาการแปลเปลี่ยน สามสิบหก กลยุทธ์จนลืมการฝึกฝน จางลั่วเฉินกุมมือและโค้งตัวพร้อมกับกล่าวว่า ศิษย์จะจดจำคำพูดของอาจารย์เอาไว้ เซียนกระบี่เสวียนจีจ้องไปที่จางลั่วเฉินอย่างลึกล้ำ ครู่หนึ่งก็กล่าวออกมาว่า ยุทธภพเต็มไปด้วยอันตราย จิตใจของคนยากจะหยั่งถึง วันหลังเจ้าต้องอาศัยตัวของเจ้าเอง บางทีเจ้าอาจสามารถมีชื่อเสียงในด้วยฐานะอีกฐานะหนึ่งก็ได้ หรือบางทีเจ้ายังจะอาจต้องไปต่างบ้านต่างเมืองก็ได้ วิถีเซียนยากจะคาดเดาได้ หากว่าเจออุปสรรคอะไรเข้า เจ้าต้องส่งข่าวมาบอกอาจารย์นะ ไปเถอะ เจ้าควรไปได้แล้ว อาจารย์หวังว่าวันหลังอาจารย์จะสามารถภูมิใจในตัวของเจ้าได้ เซียนกระบี่เสวียนจีเหยียบไปบนน้ำแข็งและก้าวไปสิบจาง ไม่นานก็หายไปจากปลายน้ำของแม่น้ำโบราณ ตั้งแต่แรกจนถึงตอนนี้เขายังไม่ได้เอ่ยถึงผู้สืบทอดกาลเวลาและมิติเลยแม้แต่น้อย ปลายน้ำของแม่น้ำโบราณมุ่งไปทางพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ตะวันออก ต้นน้ำของแม่น้ำโบราณมุ่งไปยังพื้นที่ตาบาปตะวันออก แม่น้ำสายหนึ่งหนึ่งอาจารย์หนึ่งศิษย์มุ่งไปยังทิศทางที่แตกต่างกัน จางลั่วเฉินเหมือนจะเข้าใจอารมณ์ของเซียนกระบี่เสวียนจีเพราะว่าขอแค่จักรพรรดิหญิงชื่อเหยายังอยู่จางลั่วเฉินก็ไม่มีทางจะกลับมาใช้ชื่อเดิมอีกต่อไปแล้ว จางลั่วเฉินลูกศิษย์คนที่หกของเขาวันนี้ได้ตายไปแล้ว อาจารย์รักษาตัวด้วย ดวงตาของจางลั่วเฉินจ้องไปที่ปลายแม่น้ำส่งเสียงไปส่งเซียนกระบี่เสวียนจี จากนั้นเขาก็เอาหน้ากากสีทองอันนึงมาจากในแหวนมิติและสวมไว้บนใบหน้า จากนั้นก็พุ่งตัวย้อนกระแสน้ำไปทางที่ไปยังพื้นที่ตาบาปตะวันออกอย่างไม่ลังเล มีแต่ต้องฝึกฝนไปถึงขั้นการเปลี่ยนแปลงขั้นที่สี่ของขั้นมรรคมัชฌาเท่านั้น ถึงจะสามารถฝึกฝนแปลเปลี่ยนสามสิบหกไร้แบบไร้ร่องรอยได้ ตอนนี้เขาแน่นอนว่าใช้ได้แค่หน้ากากปกปิดใบหน้าของตัวเองเท่านั้นเพื่อกันไม่ให้คนรู้ฐานะของเขา ป่าโบราณแห่งนี้มีชื่อว่าภูเขาเทพอวตาร ทางเหนือของมันคือสามสิบหกฟู่ ของราชสำนักควบคุมดูแลอยู่ที่ถูกเรียกว่าพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ตะวันออก ทางด้านขวาของมันก็คือพื้นที่ตาบาปตะวันออก เพราะว่าปราการธรรมชาติอย่างเทือกเขาเทพอวตารแห่งนี้ที่ทำให้กองทัพใหญ่ของราชสำนักยังไม่สามารถที่จะโจมตีและควบคุมพื้นที่ตาบาปตะวันออกได้จนถึงทุกวันนี้ ต่อให้ควบคุมมาได้ แต่ว่าการจัดการพื้นที่ตาบาปตะวันออกให้ได้ก็ยังเป็นเรื่องยาก ยังไง พื้นดินแถบนี้ก็ได้ถูกฝ่ายมารยึดครองมาหลายต่อหลายปีแล้ว เขาได้รวมนักล่าค่าหัวและยอดฝีมือฝ่ายมารเอาไว้มากต่อให้เป็นแค่คนธรรมดาที่ไม่สามารถฝึกฝนการต่อสู้ได้ ก็ยังยากที่จะหาคนดีได้เลย เพราะว่าคนดียากที่จะมีชีวิตอยู่ในเขตตาบาปตะวันออก เดินเข้าไปในป่าโบราณ จางลั่วเฉินพบเจอสัตว์ขนาดใหญ่ได้ตลอดเวลา แค่สัตว์ขั้นที่ห้าระดับต่ำเขาก็ได้ฆ่าตายไปแล้วถึงหกตัว ส่วนสัตว์ขั้นที่สามและสี่นั้นเขาฆ่าไปนับไม่ถ้วน ในนั้นสัตว์ที่ร้ายกาจที่สุดยังไปถึงขั้นที่ห้าระดับสูงแล้วด้วย ความสามารถในการต่อสู้ของมันเทียบได้กับมนุษย์ที่อยู่ในขั้นการเปลี่ยนแปลงขั้นที่เก้าของขั้นมรรคมัจฉาเลย จางลั่วเฉินสวมชุดดาวตกพลางกายไว้ถึงได้สามารถหนีออกมาได้ ผ่านไปครึ่งเดือน จางลั่วเฉินก็มาถึงยังริมเทือกเขาเทพอวตาร และได้เดินออกมาจากป่าโบราณ เวลาในช่วงนี้ช่วงเวลากลางวัน จางลั่วเฉินก็รีบเร่งเดินทาง พอตกกลางคืนเขาก็เข้าไปฝึกฝนในโลกของม้วนภาพ จางลั่วเฉินได้หลอมรวมดินโลหิตเซียนเข้าไปอีกหนึ่งช่างเจ็ดขีด และสามารถฝึกฝนธาตุดินคุ้มกายได้สำเร็จกลายเป็นสามธาตุคุ้มกายได้ สามธาตุคุ้มกายในบรรดาชั้นเดียวกันแล้ว เทียบได้กับร่างเซียน เดิมยากที่จะสามารถฝึกฝนได้ บางทีอาจจะเป็นเพราะจางเฉินทำให้เหล่าเทพมาร่วมยินดีได้ถึงสี่ครั้ง เขาก็เลยสามารถฝึกฝนได้สำเร็จ ฝึกฝนสามธาตุคุ้มกายได้ การฝึกฝนของจางเฉินก็พัฒนาไปอีกมาก เขาไปถึงขั้นการเปลี่ยนแปลงครั้งที่สองระดับสูงสุดได้ หากว่าเขาหลอมรวมเลือดเซียนซุนอู่เข้าไปอีกหนึ่งหยด จางเฉินมั่นใจว่าภายในระยะเวลาสั้นๆนี้ เขาจะสามารถเลื่อนไปขั้นการเปลี่ยนแปลงขั้นที่สามได้อย่างแน่นอน และสามารถไปถึงขั้นผัดกระดูกกลายเป็นหยกได้ ตอนพลบค่ำ ในที่สุดจางเฉินก็ผ่านเทือกเขาเทพอวตารไป แล้วมาถึงเมืองหลีหยวน เมืองแรกของพื้นที่ตาบาปตะวันออกได้ เมืองหลีหยวนตั้งอยู่ที่ริมเทือกเขาเทพอวตาร กำแพงเมืองใหญ่โตมาก แต่ว่ากลับทรุดโทรมและผุพัง มีหลายจุดที่เป็นรูขนาดใหญ่ถึงสิบเมตร เห็นได้ชัดว่าไม่มีการซ่อมแซมมานานแล้ว จางเฉินเข้าไปในเมืองจากจุดที่กำแพงขาดหายไป ที่เขามาที่เมืองหลีหยวนนี้เพราะว่ามีเหตุผลสองอย่าง อย่างแรกมาเพื่อซื้อหินเซียน อย่างที่สองก็เพื่อมาหาคน ที่เขามาซื้อหินเซียนก็เพราะอยากจะลองใช้กับนักรบสงครามดู เพราะตั้งแต่ศิษย์พี่ใหญ่ให้เขามา เขายังไม่ได้ลองทดสอบเลยว่า นักรบสงครามมีกำลังแข็งแกร่งขนาดไหน ส่วนที่ว่าหาคนนั้น แน่นอนว่าก็คือหาผู้ช่วยนั่นเอง อยากจะฆ่าตีอีได้ในที่ของตีอี ก็จำเป็นต้องมีผู้ช่วย ต้องมีแผนการที่ยอดเยี่ยม และยังต้องรอจังหวะที่เหมาะสม จากนั้นก็ลงมือฆ่าในครั้งเดียว เฉียวเฉินเคยคิดว่าจะไปที่หมู่บ้านเซียนหัวเพื่อไปหาฐานทัพเก่าของประเทศศูนย์กลางเซี่ยงหมิง และอาศัยกำลังของพวกเขาไปจัดการตี้อี แต่ว่าไม่นานเฉียวเฉินก็ล้มเลิกแผนการนี้ไป ยังไงเวลาผ่านไปแล้วถึงแปดร้อยปี ต่อให้สมัยก่อนพวกเขามีความซื่อสัตย์ภักดีมาก แต่ว่าตอนนี้ก็ไม่แน่ว่าจะซื่อสัตย์กับเขาอยู่ หาว่าคนเหล่านี้กลับมาขายเขาแทนล่ะ ไม่ใช่ว่าจางลั่วเฉินเอาตัวเองเข้าไปสู่ทางตันเลย ตอนนี้เขาตัวคนเดียว การมายังพื้นที่ตราบาปตะวันออก เขาก็ต้องระวังให้มากๆ จะให้เกิดเรื่องผิดพลาดอะไรไม่ได้ แน่นอนว่าจางลั่วเฉินยังคิดถึงอีกคนหนึ่งด้วย นั่นก็คือตวนมู่ซิงหลิง คนอื่นบางทีอาจจะไม่คุ้มค่าที่จะเชื่อใจ แต่ว่าตวนมู่ซิงหลิงนั้นเชื่อถือได้ นอกจากนี้ที่พื้นที่ตาบาปตะวันออก ไม่ได้มีเพียงแค่เมืองเฮยเท่านั้น ยังมีกลุ่มอำนาจของพรรคมารด้วย หากว่าสามารถอาศัยพลังของพรรคมารได้ การที่จางลั่วเฉินจะฆ่าตีอีได้ก็มีความมั่นใจมากขึ้นหลายส่วน แต่ว่าการฆ่าตีอีถือเป็นเรื่องใหญ่มาก จางลั่วเฉินไม่อยากจะรบกวนตวนมู่ซิงหลิง และยิ่งไม่อยากให้ตวนมู่ซิงหลิงต้องลำบากไปด้วย สุดท้าย จางลั่วเฉินก็ส่ายหัวและตัดสินใจว่าจะไปเองเพียงลำพัง และในตอนที่เขากำลังครุ่นคิดอยู่นั้น อยู่ดีๆ จางลั่วเฉินก็หยุดฝีเท้าลงและเงยหน้ามองไปยังร้านค้าด้านขวามือของถนนร้านหนึ่ง และเขาก็เห็นว่าป้ายบนประตูใหญ่ของร้านมีตัวอักษรที่หนักแน่น และเต็มไปด้วยพลังเขียนเอาไว้ว่า ตึกชิงส่วน จางลั่วเฉินกล่าวออกมา ที่ประเทศบินอู่ ท่านอาของตมู่ซิงหลิง ฉินหยาก็เปิดตึกชิงส่วนที่เมืองอู่ ตึกชิงส่วนคือที่แรกที่จางลั่วเฉินไปซื้อยา ดังนั้นจนถึงวันนี้เขาก็ยังจำได้ขึ้นใจ คิดไม่ถึงว่ามาที่เมืองแรกของพื้นที่ตาบ่าวตะวันออก เขาจะได้เห็นตึกชิงส่วนอีกครั้ง เพียงแต่ว่าตึกชิงส่วนที่อยู่ตรงหน้าของเขานั้นใหญ่กว่าที่ประเทศบินอู่มาก ไม่เพียงแต่จะมียาขาย ยังขายอาวุธและสัตว์พาหนะด้วย ถึงแม้ว่ากฎระเบียบของเมืองหลี่หยวนจะวุ่นวายมาก แต่ว่าด้านหน้าของตึกชิงส่วนกลับดูแล้วเป็นระเบียบมาก มีคนเดินเข้าออกประตูใหญ่ของตึกตลอดเวลา ในนั้นบ้างก็เป็นคนเก็บพืชสมุนไพรมาจากเทือกเขาเทพอวตารและเอามาขาย บางก็เป็นจำยุทธที่แบกอาวุธหนักมาซื้ออาวุธและยา จางลั่วเฉินจะเดินเข้าไป ที่หูก็ได้ยินเสียงชราที่คุ้นเคยและทั้งแปลกดังขึ้นมา คุณชาย ท่านอยากจะซื้อยาหรือว่าซื้ออาวุธล่ะ จางลั่วเฉินหมุนตัวกลับไปแล้วเห็นว่าด้านหลังของเขามีชายชราที่คุ้นตาคนหนึ่งยืนอยู่ ที่มุมปากมีไฝสีดำเม็ดหนึ่ง ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้มอบอุ่น เห็นชายชราคนนี้แล้ว จางลั่วเฉินก็รู้สึกราวกับว่าเขาได้กลับมาที่ประเทศบินอูใหม่ เพราะว่าชายชราตรงหน้าเขามีรูปร่างหน้าตาเหมือนกับผู้จัดการร้านของตึกชิงส่วนที่ประเทศบินอูไม่มีผิด ในใจของจางลั่วเฉินทั้งยินดีและทั้งประหลาดใจ แต่ว่าเขาก็พยายามควบคุมอารมณ์ตัวเอง และกล่าวมาเรียบๆว่า ขอถามท่านมีชื่อว่าอะไร ข้าม่อฮั่นหลิน เป็นผู้จัดการร้านของตึกชิงส่วนนี้ ชายชรายิ้มแล้วกล่าวออกมา แม้แต่ชื่อยังเหมือนกันเลย น่าจะไม่ผิดแล้ว จริงๆแล้วคือตึกชิงส่วนของประเทศวินอู่ย้ายมาที่เมืองหลี่หยวนเหรอ หรือว่าในเขตตะวันออกเดิมมีตึกชิงส่วนอยู่แล้ว ตอนนั้นจางลั่วเฉินยังมีขั้นที่ต่ำมาก และมองการฝึกฝนของม่อฮันหลินไม่ออก ตอนนี้เขามองไปที่ม่อฮันหลินได้แล้วว่าการฝึกฝนของเขาอยู่ในขั้นสวรรค์ระดับปลาย ขั้นอย่างนี้ที่ประเทศวินอู่นับได้ว่าเป็นจอมยุทธระดับต่ำนานได้แล้ว จางลั่วเฉินสงบอารมณ์แล้วกล่าวว่า ข้าอยากจะซื้อหินเซียน หอชิงส่วนช่วยหายข้าได้ไหม หินเซียนเหรอ ม่อฮันหลินเบิกตากว้าง ร่างของเขาสั่นเล็กน้อย และพิจารณาจางลั่วเฉินใหม่อีกครั้ง หากว่าไม่ใช่เพราะว่าเห็นจางลั่วเฉินมีบุคลิกที่เหนือธรรมดา คิดว่าม่อฮันหลินคงเรียกคนมาไล่เขาออกไปแล้ว ซื้อหินเซียนยังกล้าพูดออกมาอย่างเต็มปากเต็มคำอย่างนี้ได้ หินเซียนหนึ่งชิ้นสามารถแลกเป็นอัญมณีธรรมดาได้หนึ่งร้อยล้านเม็ด เทียบได้เท่ากับเงินหนึ่งหมื่นล้านเหรียญเงิน นอกจากนี้นี่ยังเป็นแค่การแลกเปลี่ยนเท่านั้น หากว่ามีคนจะซื้อ ราคาของหินเซียนยังสามารถสูงขึ้นได้อีก จนกระทั่งไปถึงอัญมณีธรรมดาธรรมดาถึงสิบเอ็ดล้านเม็ด ปกติแล้วมีแค่ครึ่งเซียนเท่านั้นที่จะให้หินเซียน ถึงแม้ว่าจางลั่วเฉินจะใส่หน้ากากเอาไว้ แต่ว่ามองไปก็ยังสามารถมองออกได้ว่า อายุของเขาแค่ประมาณยี่สิบกว่าปีเท่านั้น แล้วจะเป็นครึ่งเซียนได้ยังไง มอฮันหลินมีท่าทีเคร่งเครียดแล้วกล่าวว่า ทั้งเขตตะวันออกมีตึกชิงส่วนอยู่หลายหมื่นล้านถือได้ว่าเป็นร้านที่ทุนหนาขอแค่คุณชายจ่ายไหวก็สามารถหาหินเซียนมาให้ได้แน่นอน แต่ว่าเรื่องใหญ่อย่างนี้ข้าตัดสินใจเองไม่ได้จะต้องไปเชิญเถ้าแก่เนี้ยก่อน แล้วก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม ไม่ต้องสืบก็รู้เลยว่า เถ้าแก่นี้คือใคร ยังไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป และหากมีสมาชิกท่านใดอยากสนับสนุนผมแล้วก็ มีข้อมูลอยู่ที่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับขอขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับ ม้าที่เขาว่าเร็วยังแพ้ลาเพราะว่าลาไปก่อน